รู้จริงเห็นจริงภายในใจของท่านแล้ว ท่านไปแนะนำสั่งสอนผู้ใดก็ตาม ท่านจึงไม่ได้วิตกวิจารณ์ว่าการสั่งสอนโลกนี้จะผิดไป เพราะสอนตามแนวทางของพระพุทธเจ้า แนวทางของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงท่านรู้อย่างไรท่านเห็นอย่างไรท่านมาสอนอย่างไรสาวกทั้งหลายก็นำแนวทางที่พระองค์ทรงดำเนินและได้ผลมาแล้วนั้นมาปฏิบัติต่อตนเองเพื่อความรู้แจ้งตามนิสัยวาสนาของตนก็ได้รู้แจ้งเห็นจริงตามนิสัยวาสนาของตน เพราะฉะนั้นการที่สาวกจะแนะนำสั่งสอนผู้ใดจึงไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าอีกแล้วว่าข้าพระองค์มีภูมิธรรมไม่สมบูรณ์สั่งสอนสัตว์โลกไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจึงต้องมาทูลถามพระพุทธเจ้าหรือมาศึกษาแล้วเรียนจากพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่งอย่างนี้ไม่เคยมี นับตั้งแต่วันตรัสรู้ขึ้นมาธรรมทั้งแท่งได้ปรากฏเต็มหัวใจ ใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วถามถึงบาปถึงบุญก็รู้อยู่กับใจถามถึงนรกสวรรค์ก็ประจักษ์อยู่กับใจคิดถึงเรื่องนิพพานตลอดถึงเปรตผีประเภทต่างๆก็เต็มอยู่ที่หัวใจที่ท่านบรรจุไว้แล้วด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงจากการปฏิบัติของท่านเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนอย่างแม่นยำแม่นยำทั้งพระพุทธเจ้าและสาวก มาสั่งสอนสัตว์โลกไม่มีผิดเพี้ยนเปลี่ยนแปลงไปไหนได้เลยเพราะเป็นความรู้จริงๆจากพระพุทธเจ้ารู้ ธรรมก็เป็นธรรมแท่งเดียวกันเป็นธรรมที่บริสุทธิ์จิตเป็นจิตวิมุตติหลุดพ้นแล้วจากความมืดมัวทั้งหลายเป็นโลกวิทูรู้แจ้งแทงทะลุเต็มนิสัยวาสนาของตน แม้เวลาแนะนำสั่งสอนโลกทั่วๆไปจึงไม่จำเป็นจะต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าเสียก่อนแล้วค่อยมาสอนเพราะตนบกพร่องแห่งธรรมทั้งหลายที่จะนำมาสอนโลกอย่างนี้ไม่มีนี่ละธรรมของพระพุทธเจ้าขอให้ได้เข้าสัมผัสที่ใจเถิดใครก็ตามไม่มีการสถานที่เวล่ำเวลาดังที่เขาประกาศ อยู่เรื่อยมานั้นว่าศาสนาล่วงไปเท่านั้น จะจะมีพระอรหันต์เท่านั้นจะมี พระโสดาพระสกิทาคาเท่านั้นศาสนาล่วงไปเท่านั้นเท่านั้นจะหมดมรรคหมดผลนี่พระองค์ท่านแสดงไว้เป็นส่วนกลาง ในครั้งแรกก็เป็นปฐมฤกษ์ที่พระพุทธเจ้า มาตรัสรู้ขึ้นมาก็เหมาะสมกับนิสัยวาสนาของสัตว์โลกที่สร้างโพธิสมภารมาที่จะพอเหมาะพอดีกันกับกาลเวลาที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เวลาพระองค์ตรัสรู้แล้วมาแนะนำสั่งสอนบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายที่มีอุปนิสัยปัจจัยพร้อมแล้วที่จะตรัสรู้ธรรมจึงตรัสรู้ตามพระองค์ได้อย่างรวดเร็วรวดเร็ว ดังเบญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านเหล่านี้เป็นผู้รอที่จะ ออกจากคอกอยู่แล้วคอกคือวัฏจักร รอพอเปิดประตูได้แก่พระพุทธเจ้าว่าแสดงพระธรรมเท่านั้นเปิดปากข้อ บรรดาสาวกทั้งหลายที่พร้อมแล้วที่จะออกก็บรรลุทันทีออกได้ทันทีทันที หลังจากนั้นก็ค่อยลดกันลงมาอุคติตัญญูเป็นผู้รู้อย่างรวดเร็ว วิปจิตัญญูรู้รองกันลงมาเมื่อได้เหตุได้ผลสมควรที่จะรู้แล้วก็รู้กันลงมาเนยยะอยู่ในท่ามกลางพอแนะนำสั่งสอนหรือ พอฉุดพอลากไปได้นี่ประเภทเนยยะ แล้วปัทะปรมะเป็นประเภทที่หนาแน่น ที่สุดในเรื่องบาปเรื่องกรรมเต็มอยู่ในประเภทนี้ไม่หวังบาปหวังบุญหวังกุศลมรรคผลนิพพานอะไรเลยเกิดขึ้นมามีตั้งแต่ความทะเยอทะยานดีดดิ้นสร้างแต่ความชั่วช้าลามกเป็นความภาคภูมิใจในการสร้างความชั่วช้าลามกเต็มหัวใจหัวใจ ใครจะแนะนำสั่งสอนหรือชวนไปวัดไปวาไปทำบุญให้ทานนี้เป็นหนึ่งว่า เป็นตัวข้าศึกที่จะมาทำลายเขาเขาไม่พอใจดีไม่ดีติดตามฆ่าคนจะชักชวนไปวัดไปวาซะอีกก็ได้นี่คือประเภทที่หนาแน่นที่สุดเขาชวนไปวัดเหมือนจะเขาจะเอาเอาเอาไม้มาตีกระบาลนั่นแหละเจ็บแสบมากนี่คือพวกหนาพวกแน่นถ้าเห็นเรื่องบาปเรื่องกรรมความชั่วช้าละมกแล้วเป็นน้ำอ้อยน้ำตาลหวานฉ่ำทั้งวันทั้งคืน ไปที่ไหนสร้างตั้งแต่ความชั่วช้าชั่วช้าละมกตัวของตัวก็หนาแล้ว ลังปิดเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกให้หนายิ่งยิ่งกว่านี้เข้าไปเท่ากับว่ายังเหลือแต่ลมหายใจฟอดฟอดเท่านั้น ถ้าเราจะเทียบกับคนไข้ก็เหมือนคนไข้ที่ก้าวเข้าสู่โรงพยาบาลคนไข้หนัก พวกคนไข้ทั้งหลายเขาไข้เขาวิ่งเข้าสู่โรงพยาบาล หมอรักษาด้วยหยุดด้วยยาหายมาจำนวนมากมายก่ายกองแต่คนไข้ประเภท ไอ ซี ยู นี้เข้าไปรายไหนไม่ได้สนใจกับยากับหมอมีตั้งแต่หายใจฟอดๆก็ได้ช่วยกันระโยงระยางเต็มจมูกไม่เช่นนั้นมันก็จะไปเดี๋ยวนั้นนี่ประเภทนี้